สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทั้งต่างประเทศ มื้อนี้เนาะสาวสุกกาได้โอกาสเข้ามาเมืองสวรรค์เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็เป็นวันแม่ยิงทางฝั่งลาววันที่แปดเดือนสามเนาะก็สิมาซื้อแนวแซ่บๆไปสู่ครอบครัวกิน หลังจากที่ว่า ไอ เอฟ ซี เพิ่นให้รางวัลที่ว่าเพิ่นถูกเลขเนาะก็สิมาเลือกเบิ่งอยู่ร้านอาหารทะเลที่เอาข้ามมาแต่ไทยพี่น้องสดๆใหม่ๆเลย อาหารหลากหลายอีหลีร้านเนี่ยหิวมาแต่ฝั่งไทยล้วนๆไปะเรามาเบิ่งว่าเราสิได้หยังมากินเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นน้ำพี่น้อง ซื้อน้ำมะพร้าวบ่มาฝากแม่หวาจักตุกหนึ่งเนาะ น้ำมะพร้าวสดๆเลย นี่พี่น้องสาวสุกเห็นเพิ่นนั่นขายน้ำเพชรอยากขนาดเลยมักสาลี
ห้าสิบบาท
โดย มักสาลี เอาถุงหนึ่งว้าพี่น้องเป็นยำเป็นอิหยังก็มียำกล่องเท่าไหร่แม่
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ มีน้ำยำให้เนาะโดยเอาอันยำกล่องหนึ่งน้องน้อยเพิ่นอยากอันนี้ เอาสองกล่องนี้ ปูไข่ก็มีนะพี่น้องป้าหลายอันขนาดของกินนะ แบบนี้ก็มี แซลมอนเนาะว้าวมักทุเรียนสามร้อยสี่สิบอ่ะเนี่ย อันนี้สองร้อยเก้าเก้าอันนี้สามร้อยสามเก้า
ลงนะตัวเป็นใบเตยนะ
ยังสามสี่แพ็คอ๋อหอยแครงกับสดเดี๋ยวให้พี่น้องกำลังอาอยู่ ใสๆเลยเด้งๆเลยลอยอยู่เนาะ อันนี้โลสี่ร้อยสามสิบบาท แพงอยู่นะเราสิเอาเมื่อลวกแล้วก็คนใส่ยำ เอาตัวบ่ใหญ่แห้งก็ได้เนาะ นี่สามร้อยบาท กุ้งตัวใหญ่ก็มีป้าลูกค้าเพิ่นมาเรื่อยๆพี่น้องคนหลายขนาดเลย มาตลอด เพราะว่าร้านเพิ่นน่ะมีครบเบิดทุกอย่างเนาะ อาหารทะเล อาหารของอยู่ของกินของหวานของคาวครบเบิด ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วของกินที่สาวสุกจะซื้อเมื่อสู่ครอบครัวกินแนวแซ่บๆ มาเห็นร้านแล้วก็พอพี่น้องเอ้ยหลายแฮงของกินค่ะ หลายหลายจนเลือกบ่ถูกเนาะสาวสุกก็เบิดไป หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนเนาะ เบิดประมาณเอ่อหนึ่งพันสองร้อย กว่า แต่ว่าเพิ่นลดให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วน ได้ทุเรียนนำแพ็คน้อยหนึ่งเอามากินพอเซาอยาก ปีนี้ยังบ่ได้กินมักทุเรียน ไปบัดนี้เราก็สิเอาเมื่อสู่ครอบครัวกินเด้อพี่น้อง ไปเจอกันอยู่ที่บ้านเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทยพี่ลาวที่ต่างประเทศ มากินกระปูลูกชุกเฮ็ดพาแม่กินมันนี่ของแซ่บๆเลย
พี่น้องกินกระปูแบบนี้ครั้งแรกเลย ที่เพิ่นแกะมาให้แบบนี้ป้าเนื้อ
สาวสุกก็เดินทางมาฮอดบ้าน พอดีค่ำห้าโมงกว่าห้าโมงครึ่งเลยพี่น้อง เราก็สิมาแต่งสู่ครอบครัวกินเลยเนาะ อันนี้คือยำ เอ่อจักสิใส่จั่งใดดีเนาะ
พวกมัน
ไข่แมงดากวมลงเลยเนาะ
กวบลงเลย คนแบบนี้
ไข่แมงดากับไข่ปลาหมึก ให้แม่เพิ่นซิมไข่ปลาหมึก พี่น้องแล้วก็น้ำ
น้ำยำ
ยำเพิ่น น้ำปลาร้า อืม คนเลยบาดนี้
เหมือนมะม่วงนะเนี่ย
แม่น น่าสิมะม่วงเนาะ
โอ้มีไข่แดงเค็มนำ
ไข่เค็ม พี่น้องในกระปูเพิ่นสิแถมเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราซื้อกระปูแกะมากินเนาะ
แม่น
เพราะว่าอดความยั่วบ่ไหวพี่น้อง เจ้าของเพิ่นถ่ายยั่วลงเฟซน้องน้อยเห็นน้องน้อยก็สะดุดตาโตเกียวเห็นก็สะดุดตาแบบว้าคือมีแต่เนื้อว่าซั่น
คือเราซื้อมาเราแกะบ่ได้แบบนี้พี่น้องเราซื้อมาน่ะ
แม่น เอามามาลุ้นกันว่าสิมีแต่เนื้อแท้บ่คือว่าพากันแบบปิ้งปังปิ้งปัง อันนี้หม้อน้อย ซื้อหม้อน้อยมาให้แม่เพิ่น
กินทีหลังหรือเปล่า
กินทีหลังบ่แม่ดับคาว
กินอันนี้ก่อน กินอันนี้ก่อน
ฮะ อ่าน้องน้อยก็เข้ามาเลยพี่น้อง หม้อน้อยหมาน้อยแบบของหวาน ใส่กะทิ
มันบ่ได้หวานคือน้ำตาลดอกเนาะ
สบายดี
อันนี้กะทิละลาได้นี่
อืมอืม
เอาแม่ลงมือเลย เอาแม่กุนเชียงใหญ่ๆนี่
ใส่น้ำอันนี้น้อยหนึ่ง
อืม
กันเชียง เขาเอิ้นกันเชียงหนูน้อย ชื่อว่ากุนเชียง
จำตัวนี้ปะ
แม่น
เอาให้แม่เพิ่นลงมือเลย เอาแม่ หม้อน้อยเจ้าจักจักกินเลย
ชิมชิมชิม
เป็นเด้อสมความอยากอยู่บ่น้องน้อย
อืม
ซิมเบิง
กับหนึ่งกุ้งมาพี่น้องจานหนึ่งเนาะ
อื้อหือ
เอาเฮาสิเทอันน้ำจิ้มออกมาใส่กันเลยเป็นไดอืมอันนี้คือมีไข่พี่ช้างอันนี้โตเกียว
ไข่เอียงบ่รู้
ไข่ปลา
ปลาริวซิว
ปลาริวกิว
ปลาริวกิวบ่หรือว่าปลาริวซิว
เฮาก็บ่เคยกินยำแบบไข่แบบนี้หั้นนะ
อืมคือสิเปรี้ยวเข้มข้นขนาดแม่ซิมไข่ปลาหมึกเนาะ
อืม
แม่เอาบ่กุ้ง
เอาให้ให้แม่เพิ่นห้องใส่เนี่ย
แม่เอาบ่กุ้ง
ซิมก่อน
แกะให้
มาผสมกับน้ำจิ้มเฮานำ
อืม
เป็นไดกระปู
แซ่บ
ปูไข่นะสิได้คนละตอนพี่น้องเพราะว่ามีอันสี่ตอน
เอาแม่
เดี๋ยวสิเอาปูไข่ให้แม่เพิ่นนี่เอาตอนไข่
อืมแม่กินไข่
เอาแม่
ไข่ปู
ไข่เยอะๆพอดีได้ซิมคนละตอนเด้อพี่น้องมาเด้อวานนี้มากินน้ำกันเด้อเอาแล้วบ่น้องน้อยน้องน้อยเอาแล้วยังตัวเกียว
ยัง
อันนี้คือปูไข่มันสิมีมาในกระปูมาเนาะ
สองตัวพอบ่แม่กุ้งนี่เอา
อืม อืม
พอแล้ว
มันแซ่บ
ไหนเอออันนี้
สมความอยากอยู่บ่
อันนี้เป็นปูอันนั้นได้อันนี้เป็นปูเนื้อ
อืมปูเนื้อเนาะที่ว่าปูไข่
ตัวนี้ ปนกับปูไข่
อันนี้แหละที่ว่ายัวเฮาพี่น้อง
ได้ไหม
อืมอันนี้ลวกอันมาม่ากินกับเอาลงยำเลยไปได้เนาะ
อืมใส่เลย
อืมขอจิ้มน้ำจิ้มก่อนเด้อลองซิมปูว่าแซ่บกว่าอันปูเฮาซื้อมาแกะเองบ่อืม
ได้
เนื้อนุ่มมาก
อืมพี่น้องแซ่บอยู่
อืมอร่อย
อืมแม่ไข่มันแซ่บบ่
อืมแซ่บ
ไข่เน้นๆเลย
จับน้ำจิ้ม
แซ่บหลายๆเลย
น้ำจิ้มเพิ่นก็ส้มคักได้แม่
<laughs> อืม
อืมไข่ปลาหมึก
น้อยถึงบกกุ้งเนาะ
กุ้งร้านนี้แพงมาก <laughs> แต่ว่ามันสดอืมอืมตะเกียบอ่ะลืมลืมเอาตะเกียบขึ้นมา
พันกุ้งก่อนจากบาทพี่น้อง
โอ้แซลมอน
พันใส่ผัก
ลืมน้องน้อยเอาแซลมอนให้แม่ซีมกล่องนี้จะมีแซลมอนเนาะมีไข่เค็มแม่แซลมอน อ่า กินได้อย่างละตอนสองตอน ยำนี่ส้มบ่มะม่วง
อืมส้ม
เออมะม่วงหยังคือส้มแท้
น้อยชิมแล้วอันนี้เห็นน้องน้อยอยากกิน
อืม อืมอืม
ไข่แดงเค็มพี่น้อง
อืมน้ำยำเพิ่นส้มเนาะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวแห้งเนาะ
เปรี้ยว
อืมมันก็เปรี้ยวบ่
โอ้โห
อืมพี่น้องแหวกแนวเพราะว่าเราบ่เคยซื้อมากินยำแบบนี้
เยอะเหรอ
กับอัน
ไข่แดงเค็มชิมก่อน
ปูแกะ อืม
อืมบ่ข้าวเลยไข่แดงเค็ม
อืม อืมอืมจอนนึง
ข้าว
อืมไม่ว่ากินกระปู
<laughs> ตามมันที่ได้ กัดย่ำกินอีก <laughs> มันจะซีดมันไหน
ระวังแขวแตกได้แบบเอ้ย
เปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำตาลเพิ่ม อืมแม่ปูเนี่ย
อืม
อืม
ปูเนื้อกินดูไหมเนื้อมันค่ะ ซื้อมาผัดแกะบ่ได้
อืม แม่
พ่อบัดนี้
พันกุ้ง
ชุเจ้าถ้าเบิ่งตอนลงไปลงไปเด้อว่าสิเห็นหยัง <laughs>
อ่องกับปูม้า
เออ
อืมว่าว่ามันมีจักโตน่าสิอันซ้ำอ่องมันอยู่หั่นเลย มันจะมีแต่เนื้อข้างบนนะจ๊ะ กล่องนี้สามร้อยห้าสิบบาทอะ
อืม
ตัวคนแกะนี่แพง
อืม อืมแซ่บไหมมันจะเนื้อ
เปรี้ยวจัด
<coughs> กินแบบแนวง่ายๆเนาะพี่น้อง ซื้อเพิ่นเฮ็ดสำเร็จมาเลย เพราะว่ามื้อนั้นกินไปแล้วหอยแครงซองโตเกียวน้องน้อยเนาะ
แม่น
กับหอยหวาน เห็นอยู่หอยแครงไว้ซื้อรอบหน้าจะกินน้ำมันเนาะ
อืม
<laughs> อืมแม่ว่ากัดกำกระปู
กัดได้เฉย
อืมเอาตัวพี่มา
เอาตัวที่บริกัดนะ
อืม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 ยังอยู่
อืมไม่อยู่
ไม่หวานยังกินบ่ทันเบิดเพิ่นก็มักกัดกิน เคยกัดกินกับปูแดงเลยพี่น้อง ที่แรกสาวสุกคิดย้านมันบ่สดบ่แซ่บกระปูก็สดอยู่เดะเนาะ
สด
ยังสดยังเนื้อเด้ง
เอาอีกไหม
เอาเส้นลงอีก
อืมน้องน้อยมากินเส้น
มันมักมันส้มมันมันยำใส่บักหม่องดิ
เออ ปันน้ำก็ส้มอีกต้องกินกับเส้นนำเอาลง น้ำจิ้มก็จ้ำได้ได้แม่ส้มๆน้ำจิ้มก็ได้ นั่นแม่เพิ่น
ส้มๆแล้วบ่อยากต้องแม่
อืมมันสมคนแม่
ถ้าต้อง
อืม
ไม่ต้องเอา
แล้วมันท้องแม่บ่คือหมู่
บ่ เอากินสดเอาซะเนาะ
อืม
กินสดเอา
ยำมีแต่ส้ม แม่ไม่ต้องกิน
อืม อืม ตัวเกียวพันแล้ว พอดีได้กินฉลองวันแม่ยิ่งเนาะพี่น้อง กับครอบครัว บ่ได้ไปลิ้นวันแม่ยิ่งทางใด <laughs> ร้านนี้นะพี่น้อง อ้อคันเข้าไปแล้วเลือกจนบ่ถูกเนาะน้องน้อยเนาะ แบบ รู้สึกว่ามีหยังมาครอบงำจักอย่างเลอไปเลอมาบ่รู้สิเอาหยัง หลายโพด
มีแนวล่อตาหลาย
อืมล่อตาล่อใจหลาย แต่เพิ่นสิสลับกันเด้พี่น้องแบบ มื้อนี้มีอันนี้มื้อหน้าคือมีอันใหม่ อยากพาแม่วาไปเลือกว่าแม่เจ้าอยากกินหยังไปเลือกเบิ่ง
แม่บ่เอาหยังเลย
แม่แห้งบ่ฮู้เลย
อ้าวบ่เอาหยังเลย
เห็นแล้วอิ่มเลยว่าเอาหยังได้มา
แม่นบ่น้องน้อย
อิ่มเลย
บ่ว่า
<laughs> เอ๊ะ
อืม เอ้าให้เลือกของที่เจ้าอัน
แซลมอน
อยากกินซะมักซะจักอย่างหนึ่งเพราะว่าลูกบางเทื่อก็เนาะ
บ่
อยากอันคือ ตามใจตัวเองผัดแม่ผัดจะขี้ยากเพิ่นไหม
บ่กล้าซื้อบ่กล้าซื้ออันนี้นี่นี่ก็มันแพงหลาย
บ่กล้าซื้อ มันแพงบ่กล้าซื้อ
อืม
แม่ว่าย้านลูก มีเงินบ่หลาย
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
มันแพง
ได้เบิ่งก็อิ่มแล้วเพิ่นว่า
กุ้งก็สดแซ่บอะ
ยำมะม่วง
อันนี้นะโลสามร้อยเราเอากุ้งนี่พี่น้อง โอ้บ่แม่นสามร้อยถ้วนบ่
มะม่วงส้มค่ะ
คือแพงค่ะ
อืม
ปูเลย
อืมโลสามร้อยแพงอันอีกอีกตัวหนึ่งที่ว่าใหญ่ลื่นนี่ประมาณหน่อยหนึ่งนะ โลสี่ร้อยสามสิบก็แพงเนาะ
ตลาดถูกกว่า
เออตลาดถูกกว่าแบบอันนี้แบบ อืม น่าสิแบบ นับเอาอองกระปูเพิ่นเนี่ยกล่องหนึ่งเพิ่นแกะมาแล้วจักอัน นะ
อิ่มมาได้แม่เด้อ
อิ่มเนาะ
อิ่มแล้วอืม
แม่กินหม้อน้อย
แม่กินหม้อน้อยเนาะ แต่กะทิ
เอาอีกไหมมี
อืม
เอา
คันเพิ่มน้ำตาลหน่อยหนึ่งเพิ่นน่าสิพอดีเนาะ ที่จริงน้ำน้ำยำเพิ่นน่ะ ใส่มะม่วงส้มแล้วบ่อันบ่เอาน้ำยำส้มแห้งซะเนาะ เพราะว่ามันมาส้มน้ำมะม่วงก็พอดี
บ่ได้หวาน
อืม อืมกุ้งก็นัวแซ่บ
กินโลกได้กุ้งตัวนี้ กินตัวเดียวพอ
กินตัวเดียวพอแม่เพิ่นว่า
อืม
วิตามินเยอะ อืมเบิดเลยหมอน้อยแม่ว่าเพิ่น
แมงดาทะเลนั่นน่ะ
มักสลีเอาหน่วยเจ้าแกะนี่บ่แม่
แต่ห้ามห้ามบ่ได้กิน
อืมเอาหน่วยปิดเอาไม่กินบ่เบิดผักมันสิปิดเอาแบบนี้
แม่ว่าเพิ่นลอยกินก่อนแล้วมักสลีพี่น้อง
บ่แม่นอิ่มสาลี่บ่จ้าแม่
อืม
เออ
มักสลีอันนี้ค่ะ คือบ่ค่อยหวานซ้ำตัวสีขาวๆบ่หวานพอดีเจ้ากินได้เนาะแต่ว่ามันเหนียวๆนะแม่เนาะเหนียวคือข้าวเหนียวเนาะ
บ่ว่า มัน มันตัวขาวมันสิแซ่บกว่าตัวนี้บ่อยากแซ่บ
อยากให้แม่ได้กินสะสะลอยบ้านนั้นท่าควายน่ะแม่
อืม อืมหวานบ่
อยู่นครพนมน่ะแซ่บ ถุงละห้าสิบบาท
อืม
ไปก่อนถ้าเห็นถามเอ้ยเอ้ยมีก็เนาะพี่น้องว่าฤดูนี้มีบ่มาสะลอยสะลีหวานเหนียวค่ะ
หน่วยน้อยๆตุ้ยๆอยู่เนาะ
แม่น
เขาชุกเคยอันกินอยู่ทานเมืองเก่าปีก่อนพี่น้อง
จักปลูกน้ำมาดูผล
ว้าแซ่บขนาดเลย
จักบ่ฮู้ยามใดประมาณยามนี้บ่จัก
อืม ไข่ปลาอันนี้แซ่บอ่ะมัน
ไข่ปลาริวกิวหรือเปล่า
อืมเขาชุกเพราะว่าไข่ปลาริวซิว <laughs> ริวกิวแท้ๆอืม
กุ้งก็หวานพี่น้อง
กุ้งกับนัวเนาะมันสด
หวาน
มันแพงเพราะมันสดหรือเปล่า พี่น้องตอนนี้แม่ว่าเพิ่นอิ่มแล้ว และเฮาน่ะย้านเพิ่นเห็นว่าเฮากินมักถั่วเรียน เพราะว่า
ยามแม่อยากนำ
ย้านแม่อยากนำเพราะว่ามันหวานแฮงพี่น้องเอ้ย แม่ว่าเพิ่น เห็นแล้วย้านเพิ่นอดใจบ่ไหว มันหวานถ้าตัวใดมันบ่หวานแฮงมันพอกินได้เฮาก็ให้แม่เพิ่นกินพี่น้อง
เพิ่นจะกินบักมี่เนาะ
แม่น
แม่นเฮาสิบ่มีเหิมแบบว่ามันบ่หวานแฮงมาให้เพิ่นกินแต่ว่าไปเบิ่งแล้วมันบ่มี
เพิ่นจะ เพิ่นจะกินบักหมี่เหิมๆนะพี่น้องแบบว่า
แม่น
หำหาม
ส้มๆหวานๆหน่อยหนึ่งหั้นนะ
มันสิบ่หวานเนาะเนาะ
แม่น แทนแทนแทน พี่น้อง
ยามนี้ทุเรียนก็อ้ยากแพงแหน่ได้พี่น้อง
มาแล ว แพงแพ็คนี้
มันเป็นต้นฤดู
สามร้อยสี่สิบบาทพูแพ็คนี้
คู่ละร้อย
อืมค่ะ เอฟ ซี บ่ถึกเลขก็บ่ได้กินทุเรียนจ้าพี่น้อง
แม่น เอาอันผู้ผู้ใหญ่ๆนี่แบะบิปันกันซิมก่อน ผู้น้อยยามมันบ่แซ่บซ้ำอันผู้ใหญ่ เอาน้องน้อยบิกับโตเกียว ยันผู้ใหญ่มันแซ่บกว่าผู้น้อย <laughs> ผู้ใหญ่ก็แบ่งกันซิมคนละหน่อย อืม อืม
หวานไหม
อืม
อืม
เนาะ
แซ่บ
ตอนไปอัน หยังก็เขาคิสกุนะบ่ได้กินเห็นโลละร้อย
โลละร้อยแบบบ่ได้ผ่า
บ่ได้พาแต่ว่าหน่วยหนึ่งก็โอ้ก็หลายร้อย
อืม
เพิ่นเละ
เด้อ
เพิ่นเละ
อื้อ
อืม
มีแบบอ่านข้างทางค่ะ แบบบ่เละก็มี
เพิ่นบ่จอด
แต่เราบ่ได้ซื้อ
<laughs> พี่น้องอันนี้หางกรอบนอกนุ่มใน
อืม
เป็นต้นแม่เพิ่นกินมักทุเรียนนำบ่ได้
เดี๋ยวสิซื้อมักมี่ให้เพิ่นกินพี่น้อง
สมัยที่ว่า
เพราะว่ามักมี่กับน้ำตาลหลายเด้อ
เพิ่นกินได้พัดโอ้ยบ่ได้มีกินพี่น้อง เดี๋ยวนี้เลยบ่อยากให้เพิ่นเห็น
ตอนยังน้อยบ่ได้เคยกินมักทุเรียนเลยพี่น้อง
อืม
เคยกินแต่มักมี่พายมักมี่หนังยังบ่เคยกิน มักมี่พายนะเวลาเราเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเวลาเราหย่ำนะมันสิคาคอมันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อย
อืม
เป็นฟองเป็นฟอง
ๆเป็นฟอง
มี
เป็นฟอง
ขึ้น
ไผ่นะเอามาแต่เฮือนป้าโจมเด้พี่น้องเฮือนป้าโจมสิมีต้นมักมีหลาย อันมันหวานแต่มันเป็นใหญ่
ปลูกแต่บักมีไผ่
อืมพูดแต่มันมีไผ่เป็นใหญ่แต่ว่ามันหวานมันก็แซ่บมันก็พอกินหั้นนะตอนยังน้อยเราบ่มีแนวกินเนาะ
แม่น
เราบ่ฮู้ว่ารส
อืม
รสชาติของมักมี่หนังเป็นแบบใดเคยกินแต่มักมี่พาย
กับอันซุปมังมี่พี่น้องแต่ก่อนนะ
เนาะ
อืม
ซุปมักมี่นี่ถือว่าแซ่บสุดเด้แซ่บแบบซุปแต่ผักนะพี่น้องแซ่บ
อ้าวแซ่บ อ่าแซ่บในมันหั้นนะในมันแบบขาวๆกึดๆตำแล้วมันสิออกมาเนาะมันเป็นตาแซ่บนำในมันน่ะพี่น้องยั่วๆเรานะป้ามื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บมีความสุขหลาย
ในอ่อนเพิ่นน่ะเนาะ อร่อยมาก
โตเกียวกินกุ้งหลายเป็นพิเศษเนาะมื้อนี้
เพิ่นหิว
รู้สึกว่ากุ้งมันสดคักพี่น้อง
<laughs> เอา กุ้งมันหวานนัวเนาะ
ปกติโนโตเกียวกินกุ้งนิดเดียว
แม่น
บ่กินหลาย
รอบนี้เพิ่นกินหลาย
อืมอร่อยมาก
โตเกียวก็พันเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ผักสลัดก็ในสวนแหละเริ่มแก่แล้วบ่ค่อยแซ่บแล้วพี่น้อง แต่ก็พอได้แก้ไขหน่อยนึง นี่เดี๋ยวกินอีกเนาะเอาไว้กินกับข้าวพอดีอันหม่องกับข้าวสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามีความสุขหลายพ่อแม่พี่น้อง ขออวยชัยให้พรให้ พี เอฟ ซี จงอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินราบรื่นเด้องวดหน้าขอให้ถึกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อขอให้มีโชคตลอดปีตลอดไปเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขๆด้วยกันบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบาย
สบายด
สบาย
ดี
ี
ดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย